สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับอิงนะครับ วันนี้เราจะมาทำคลิป vlog หนึ่งวันนั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้คือ เพิ่งตื่น <laughs> เพราะว่าจะต้องเรียวเลยไง เออ นะครับผมก็ก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วสิ่งที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวอิงไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวเราไปทำ vlog หนึ่งวันกันเลยดีกว่า ไป และตอนนี้นะครับเราก็ได้อาบน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับชุดที่อยู่บ้านก็ประมาณนี้เลยนะครับไม่ได้อะไรมากมายนะครับผมเดี๋ยวเราจะไป กินข้าวกัน แล้วเราก็ไปทำงานอดิเรกอีกหลายอย่างมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่าไป อีกอันแรกนะครับก็คือการให้อาหารลูกชิ้นนั่นเองนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราก็จะให้มันนี่นะครับ อันนี้มันไม่ใช่กระปุกของมันนะ มันเป็นกระปุกที่ พ่ออิงเป็นคนใส่ให้นะ เดี๋ยวเราจะวางโทรศัพท์ก่อน อ่านี่เลย เมนูเช้าของอิงนะครับ อิงก็จะกินข้าวต้มหมูนะครับ อ่า เป็นข้าวเช้าเอง มันไม่ได้กินบ่อยหรอกเออ แต่ก็แบบคิดขึ้นมาได้นะ แล้วก็ส่วนมานี้เลยก็คือชาเขียวนั่นเองนะครับผม อ่า เดี๋ยวอิงก็จะลองชิมดูสักครั้งแล้วเดี๋ยวอิงก็จะกินแล้วนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวอิงขอชิมหน่อยนะ นี่เลย อืม ร้อน <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปกินก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำงานอดิเรกอันที่สองกันเลยดีกว่านะครับไป โอเคนะครับ อิงก็กินข้าวเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดคอมกันเลยดีกว่านะครับผม แล้วก็ทุกคนน่าจะสงสัยกันนะครับ ว่าทำไม อิงถึงไม่เรียนออนไลน์นะครับ คือจริงๆแล้วการเรียนออนไลน์ของอิงเป็นการที่ถ่าย เอ้ยเป็นที่ครูเขาลงคลิปเนาะ คืออิงจะดูเมื่อไหร่ก็ได้นะ เดี๋ยววันนี้ดูแน่ๆ เออ อ่า คือเมื่อวานอิงทำแอนิเมชันไปแล้ว เดี๋ยววันนี้อิงจะเรียบเรียงแอนิเมชันแล้วก็พากย์เสียงเนาะ อ่ะ เดี๋ยวอิงขอไปตัดต่อแป๊บ เดี๋ยวมีไทม์ไลน์โชว์ด้วย สวัสดีครับอาจารย์ เอ้ย พี่แต่ทุกคน สวัสดีครับอาจารย์ เอ้ย ลืมอีกแล้ว นี่คือเบื้องหลังของอิงเว้ยทุกคนนะ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับอิงก็ได้ตัดคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปก็ประมาณ สี่สิบ วินาทีเนาะ แอนิเมชันก็ไม่ได้ทำยาวอะไรขนาดนั้น แต่ที่รู้ก็คือว่าคลิปนี้เป็น dark meme นั่นเองทุกคนน่ากลัวมาก นะครับ ก็ทุกคนสามารถกดที่ตัว i ไปดูได้เลยนะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูเนาะเอาละครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนั่นเองนะครับ ตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไร แต่สิ่งที่อิงรู้แล้วนะครับ ก็คือเราจะซักผ้ากันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปเอาผ้ามาก่อนเนาะ ซึ่งกองผ้าพวกนี้นะครับ เราก็ไม่ได้ซักมาเกือบสิบปีแล้วนะครับ ทุกคนใครเชื่อก็เชื่อเนาะ ถามว่าทำไมถึงเทไม่ค่อยเรียบร้อยนะ เพราะว่า <laughs> เราก็ถือกล้องอยู่แล้วนะทุกคนเอ๋ย ทำยังไงได้ อ่า เสร็จแล้ว โอเค อ่า ก็ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดกัน อ่า แล้วก็ ซักประมาณที่เขาตั้งค่าให้แล้วกันเนาะ เริ่มเลย ฮัลโหล โอเค นึกว่าจะพังแล้ว เลขต่อไปนะ ก็คือการล้างจานนั่นเองนะครับ ซึ่ง แค่ช้อน ใช่ครับ เราก็จะมาล้างจานนะครับ โอ้ย แต่มันมีมดเต็มเลยเนาะ คือบ้านอิงอยู่ชั้นหนึ่งเนาะทุกคน มันเลยแบบมดเยอะมาก อ่า แต่ถ้าวันไหน เริ่มโควิดเริ่มหายเดี๋ยวอิงจะทำคลิป vlog ไปเที่ยวเนาะ เออ วันนี้ก็ทำคลิป vlog อยู่บ้าน บ้าๆกันนะ ใช่ มีช้อนแค่อันเดียวมึงก็ล้างเนาะ ตลกจังเลย ก็เป็นบรรยากาศหลังบ้านของอิงเนาะ ก็แบบไม่มีอะไรเลย สภาพมันลึกกึกกือ เพราะมันอยู่ชั้นหนึ่งด้วยแหละ เออ มันเลยแบบ ไม่ค่อยมีอะไร ต่อมานะครับ ก็คือเรานะครับจะทำการเรียนออนไลน์นั่นเองนะครับ ซึ่งเราเรียนออนไลน์แบบคลิปเนาะ เดี๋ยวอิงเปิดออนไลน์แป๊บหนึ่ง ตอนนี้อิงเรียนเรื่องนี้อยู่นะครับ ก็คือ โทรศัพท์มันกลับด้านไหม เออ น่าจะกลับด้านแหละ ก็เป็นระบบปฏิบัติการเนาะ เกี่ยวกับคอมเลยทุกคน เพราะอิงเรียนสายคอมด้วยแหละ เออ มันก็เลยต้องเรียนเนาะ ให้เราทำแบบฝึกหัดบทที่สอง เนี่ยนะ ประมาณห้าข้อเหรอ ให้เราวาดรูปด้วย ไม่ทำวะ ไม่ค่อยทำ ไม่ค่อยทำ เดี๋ยวค่อยทำอีกแล้ว อ่ะ ตอนนี้นะครับ เราก็จะลงคลิปที่เราทำเมื่อกี้นี่แหละ เออ เดี๋ยวเราก็จะมาลงคลิปกันเลยเนาะ อ่า อิงเป็นคนที่จะเขียนข้อความแบบเล่ๆไปก่อน อ่า จุดไว้ก่อน เรายังคิดไอเดียไม่ออกอะไรอย่างนี้นะ ฝากกันกดติดตามด้วยนะครับ จะถึงพันซับแล้วนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองแล้วนะทุกคน อ่ะ ตอนนี้รู้สึกว่าอิงเครียดมาก อิงก็เลยมาเล่นแอปนี้ <laughs> มีอะไรอ่ะ มีอะไรอ่ะ มีเยอะมาก มีเยอะมาก เดี๋ยวอิงลองอย่างอื่นก่อน เอาเป็นน้องนี่ดีกว่า <laughs> เป็นน้องขี้ น้องขี้ <laughs> น่ารัก นี่มี Among Us ด้วย <laughs> เพื่อความแก้เครียดของอิงนะครับ อิงก็เลยต้องมาเล่นเกมนี้นะครับ เดี๋ยวเราเป็นเสกดีกว่า เยี่ยม อ๋อ โอ้โห โห โห โอ้ย โอ้ย ยากว่ะ อ่ะตอนนี้นะครับก็เลิกเล่นแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาตากผ้ากันเลยเพราะว่าเครื่องซักผ้าซักเสร็จแล้วนะครับนี่เลยคือกองเสื้อผ้านั้นทุกคน โอ้โหให้ให้ดูให้นี้พอให้ดูให้นี้พอนะครับเดี๋ยวเราก็จะดีดนิ้วให้มันหายไปนะเดี๋ยวเราดีดนิ้วเลยนี่ตอนนี้เราก็ตากหมดแล้วนะครับถามว่าที่ตากตรงไหน อ่ะให้ดูนิดนึงก็พอ ระหว่างตากผ้าไอตัวแสบก็มาด้วยไหนตัวแสบเหรอ ทำอะไรล่ะนั่นน่ะ มันคันเหรอ กำต่อไปนะครับตอนนี้ก็จะบ่ายสามแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมากินป๊อกกี้กันเลยนี่นะทุกคนอ่านี่นะครับก็จะมีไมโลแบบอันนี้นะครับแล้วก็ป๊อกกี้นะครับอ่าไมโลอีกแล้ว ไมโลทางด้านนะครับก็เราก็จะกินอยู่สามอย่างนะครับก็คือไมโลแล้วก็ป๊อกกี้แล้วก็ไมโล จะเป็นขนมเนาะแต่เดี๋ยวเราจะเอาไปกินตรงโต๊ะคอมเลยเนาะไป let's go
全てを理解しようと何時間も費やしている。なぜ世界がくるくると回るのか。
ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มแล้วนะครับก็ฝนตกนั่นเองทุกคนข้าวเย็นนะครับที่อิงกินก็คือปูนั่นเองนะมันก็ไม่มีอะไรมากหรอกแล้วก็ ข้าวหมู อ่ะตอนนี้นะครับเราก็จะมาตัดต่อ ทำคลิปใน TikTok กันนะครับแล้วก็ใช้คลิปที่เราตัดเมื่อเช้านี่แหละมาใส่เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำตอนเสร็จเลยดีกว่าเสร็จแล้วนะครับผมก็ใส่ตัวหนังสืออะไรนิดๆหน่อยๆก็เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาตีหนึ่งแล้วนะทุกคนเดี๋ยวอิงก็จะนอนแล้วนะครับอ่าก็เดี๋ยวเราจะปิดคลิปเลยดีกว่านะครับก็สำหรับนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับอิงด้วยนะครับก็ไปแล้วนะครับบ๊ายบายฝันดีนะไอ้พวกเต้า